มาอีกแล้วในมุมเดิม ที่ทำงานทุกคน แสบมาก แกงพี่โอมจนไปไม่เป็นนะทุกคน อย่าให้เขาแกงกลับนะ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ อย่าให้เขาแกงกลับ แกงมาแกงกลับไม่โกงพี่โอมจัดการ น่ารักมากทุกคน บอกเลย คอนเมื่อคืนน่ารักเวอร์ ทั้งสองคน น่ารักมาก คือแบบเล่นกันสนุกสนาน หยอกล้อกัน แกงพี่เขาไป แกงไปแกงมาตีกันเองจ้า คือแบบ เล่นไปเล่นมาทุกคนจะเป็นอากาศไปหมดอะ ปายก็หยอกเพื่อนเก่ง นุกก็หยอกเพื่อนเก่ง แต่พวกเราชอบไง น่ารักทุกคน หยอกกันเก่ง หยอกกันเก่งมาก หมดคำจะพูด เพื่อนนะเนาะ ปกติ
เข้าป่าป่าดงเดินไปตามใจประสงค์ถึงโตกำตกสู่ใจประสงค์ตามได้หมายมันต่อแขนหากว่าเป็นสายแน่นแต่พอระพักน้ำใจโมงอย่าเด้อมา อย่าแกล้งให้หวังได้บ่เห็นว่าเป็นคราบเพราะพอเจ้าบ่ได้สินกกับเอาขันเจ้าทั้งสอนหัวใจ
เดี๋ยวนะโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยครับพอกันพอกัน เนี่ยในสีคุกเขายังให้กันคอยเมื่อย อุ้ยหายใจไม่ได้นี่ อันนี้มานี่ อ่ะ มานี่ลูกอันนี้มา อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนดีๆยืนดีๆ เห็นเขาดิ เห็นเขาจัดอยู่ไม่ใช่มึงมาแกะอะไรมากมายอย่างนั้น เอา มีอะไรจะพูดกับเขาสองคนไหม
ครับผม วันนี้ก็ ถือว่าเป็น พี่ชายที่ผมรักมากๆเลยครับพี่โอมไกรชน
ใช่ครับ
ผมก็เลยอยากจะมอบหนึ่งผลงานเพลงให้เขาเต้นลีละ
อีกแล้วเหรอ
ไอ้น็อตขึ้นเพลงอะไรมา
เอาดิให้เขาพูดระบายความในใจเพราะว่าพี่โอมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
ใช
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูด
่
ยืนซื่อๆนะเถอะ เขินเว้ย
มีอะไรอยากจะบอกพี่น้ำไหมเฮ้ย
น้ำไหลจอมแจมจอมแจม
แล้วไปจำพี่น้ำมาจากไหนวะ
จอมแจม
มีอะไรอยากบอกพี่จอมแจมไหมครับ
พี่อยากลางานวันเนี้ย
เนี่ย เห็นไหม เพราะว่าพี่จอมแจมมา เลยอยากลางานเลย ทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเนี่ยเลิกนี่แหละ
ตอนแรกก็ไม่อยากลาหรอกแต่ตอนนี้กูเนี่ยอยากลางานแล้วตอนนี้
เอาถามความในใจพี่เขาหน่อยถามความในใจ
อ่ะ เอา เดี๋ยวเมื่อกี้พี่จอมแจมบอกว่าต่อไปไม่ซื้อแล้วนะบัตร เอาทำยังไง
ถามความรู้สึกของพี่ชายเราและก็น้องสะใภ้พวกเรา
เอาไมค์ไปพูดไปเอาไมค์ไปพูด
ขอโทษพี่เบสและก็พี่ๆผู้จัดทุกคนนะครับคอยห้อนคอยขอถอดเด้อ
วันนี้คอสตูมคือพี่เบสนะครับผม โอเค อ่ะ ถ้าพี่ไม่กล่าวความในใจพี่ไม่ได้ลงจากเวทีโอ้พี่ไม่ได้ไปเล่นดนตรีต่อ ดนตรีคอมาน็อต
เอาบอกความในใจหน่อยบอกความในใจหน่อยว่า มีความรู้สึกไงกับน้องตั้งแต่คบกันมาเขาทำให้เรามีความสุขยังไง เรามีแรงทำงานขนาดไหน บอกไว้ทั้งหมดเลย เอา พูดเลยพูดเลยพูดเลย เอารถ
จบงานนี้เดี๋ยวพี่ลางานแบบยาวเลยนะ
<laughs> เอาพูดความในใจของพี่ที่มีต่อน้องจอมแจม
พูดคำเดียว
ไปมองหน้าเขามองหน้าเขา เร็วๆ
คำเดียว
อ่ะ
รักครับแค่นั้นพอนะ
<laughs> เอ้าจอมแจม พูดอะไรกับพี่โอมหน่อย โอ้ย โอ้ย มาดูน้องเขามาดูน้อง เป็นคนที่มาพังงานแต่งเขานะมึง อ่ะ เจ้าแจมพูดหน่อยเร็ว นานๆทีพี่เห็นมาเดินมานั่งอยู่ข้างหน้าด้วยพี่ก็มองไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละมึงโดนแน่นอนคืนนี้ ไม่ใช่โดนแบบนั้นนะมาโดนได้ขึ้นมาบนเวที แต่อันนั้นก็แล้วแต่เขาไป อ่ะ
รักเหมือนกันค่ะ
ฮะ อะไรนะ อ๋อเหงื่อออก <laughs> เหงื่อออกเขิน เอามึงมาดำเนินการทางกูเถอะแม่พาขึ้นมาแล้ว เอาขอเสียงปรบมือให้กับคู่รักเมื่อกี้ด้วยครับผมมึงคิดจะขึ้นมาก็ขึ้นเลยเนาะ ไอเดี๋ยว ส่งเขาก่อนไหมก่อนที่จะขึ้นเพลงล็อกๆหรือเพลงอะไรเนี่ย เอาไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่มึงพูดใช่ไหม
โอ้ โอเค ขอบคุณครับพี่ ยินดีด้วยในความรักที่สวยงามครับ
น้องเขาเป็นน้องเรา
เอาน้องก็ได้
ยินดีกับพี่โอมด้วยยินดีพี่โอมด้วยมองไปหาพี่โอม
อย่ากินเบียร์เยอะนะ ไม่ได้บอกพี่โอมนะ บอกตัวเอง
ยินดีกับคู่รักครับ แฟนคลับคนไหนที่ได้ถ่ายรูปกับพี่ๆวงดรฟูครับผม เชิญด้านหน้าเวทีด้วยฮะเชิญด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ หน้าฮอนะครับจะมาเวทีนะครับว่าไปหน้าฮอเลยครับ
ไอปิกเล่าอยู่ใส่
จะพิมพ์ภาษาอังกฤษมาติล่ะ
เปียวปิกกีตาร์แล้วมา
อยู่นี่ ปิ๊กแห่งความรักจอมมี ปิ๊กแห่งความรักจอมมีให้โอมทุกวัน
ปิกแห่งความรักโอ้ อะไร เอา ไปยังประชาสัมพันธ์ไปยัง
ประชาสัมพันธ์แล้วหน้าฮอนะครับอย่ามาหน้าเวที นะครับเมื่อกี้ประกาศผิดนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่โหน่งด้วยที่ให้เกียรติมาดูน้องๆขอบคุณครับ นะครับก็ถ้ากล้องถ่ายเห็นนะครับก็เขาไม่ไปกับเบิ้มปทุมราชนะครับ <laughs> เขาว่าเขาขี้ขลาดนั่งรถเขาว่า
ก็ อะไร กรีดให้กับพี่โหน่งแล้วนะ โอ้โห มีแฟนคลับพี่โหน่งอยู่ด้วย
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่โหน่งหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดให้นุกธนดลหน่อยเร็ว
ขอเสียงอะไรวะ
ขอเดี๋ยว ขอเสียงกรี๊ดให้กับตั้มมือเบสหน่อยเร็ว
ขอ
อ้าวร้องเพลงเลย เริ่ม ขอเสียงกรี๊ดให้กับปายโอริโอเด็กหนุ่มมาดเซอร์ จากสี ปายโอริโอ เด็กหนุ่มไร้กิเลส บ้านศรีสะเกษครับผม เปิดนะเพื่อนเปิดโชว์ไปเลยเปิดโชว์ไปเปิดโชว์ไปเปิดโชว์ไปเลย นี่
แต่ตามจริงมัน มาแล้วมันวันจู แต่ตามจริงถ้าอยากเล่นกีตาร์มันเท่มันต้องมีปีกีตาร์ไงแต่วันนี้ก็เลยจะเล่นไม่เท่เพราะว่าลืมเอาปีกีตาร์มา
อะ อ๋อโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ยากไม่ยากเอายืมแป๊บนึง ยืมกีตาร์แห่งความรักจ๋อมมีให้อมทุกวันหน่อยนะ นี่ โชว์ดนตรีงึกงักขึ้นสักหนึ่งกลุ่มอ้าวไป